สวัสดีครับวันนี้กิจที่ชื่อว่าที่เป็นเกมที่เราต้องวิ่งเกมชื่อว่า โอเคมาถึงแล้วนี่มันสโตนนะ มาแต่แรกมาถึงทำไมเรามาเกิดด้านล่าง แล้วทำอะไรเนี่ย จะขึ้นไปยังอ๋อด่านแรกด่าน นี่กับกระดาษอันนี้ แล้วก็ สวัสดีครับวันนี้กิจที่ชื่อว่าที่เป็นเกมที่เราต้องวิ่ง เกมชื่อว่า โอเคมาถึงแล้วนี่มันสโตนนะ มาแต่แรกมาถึงทำไมเรามาเกิดด้านล่าง แล้วทำอะไรเนี่ย จะขึ้นไปยังอ๋อด่านแรกด่าน ก่อน เก็บสิ่งที่มันไม่เกี่ยวไว้ข้างในแล้วสิ่งที่ เกี่ยวไว้อันนี้กับกระดาษอันนี้ แล้วก็เอากระดาษเพิ่มไว้ ตรงนี้ โอเค แล้วก็จัด เรียบร้อย ด่านแรกเราก็ต้องกระโดดขึ้นข้างบน เดี๋ยวเขาให้ของเรามาด้วย มา ด่านที่สอง โดดด่านที่สองโดดโดดโดด ด่านที่สาม อู้มีการสลับแล้วนะด่านที่สามแต่ผมว่าคนสลับเขาต้องทำอย่างนี้ นี่จะสังเกตว่าพวกเราไม่ตกเลย ด่านต่ออันที่สี่ไม่ต้องนับจ้ะ นี่ เราตก วาบขึ้น มาแล้วกระโดดมาทางนี้ นี่ด่านต่อไปก็จะดูจะยากหน่อย ทำไมผมมีไฟอ่ะ ก็ปกติดี เออฮะ เออฮะ ไงต่อ เออเออฮะ เออเออฮะเออ โอเคตกอีกแล้ว กินแล้วเพิ่มหน่อยก็ได้นะ โดดมาทางนี้ โดดมาทางนี้โดดไม่ต้องกลัวหรอกว่าผมจะไม่รอดผมกระโดดสูง ผมกระโดดสูงโอเค ไม่รอดจริง มา นี่ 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 ต้องให้มันมีเสียงสองแต้มถึงจะกระโดด เออชนะแล้วต่อไป ก็ยังง่ายอยู่เหมือนสมควร ผ่านแล้ว นานต่อไป โอ้โห ว้าว เป็นด่านที่แบบนี้ ไม่ตก โอเค ไป ไป ให้ไป ไป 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 โอเค มาต่อไปรูโดนัทยังไม่รู้ อีกแล้ว โดนัทยังไม่รู้เลยอยู่จะไม่ใช่ แค่นั้นแหละ แล้วก็มาด่านต่อไป ว้าว เหมือนภาพปูอะไรเลยนะ ด่านต่อไปก็ดูจะง่ายๆอยู่ปกติ ไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่ ซึ่งด่านต่อไปนั้นจะเป็นด่านที่ง่ายๆ ด่านถัดมา ช็อป เย้ซื้อบ้าง ว้าว ว้าว ทำไมมันต้องใช้เหรียญซื้อ โอเค ผมไม่มี mini coin ผมมีแต่ mini bean กับ mini point เท่านั้นนะ เพราะผมเล่นในแท็บเล็ตไง เหมือนจะสามารถใช้ mini point ได้ แต่ในคอมใช้ mini point ไม่ได้ แต่ในคอมสามารถทำอย่างนั้นได้นะ เอ๊ะด่านต่อไป เหมือนรากต้นมะพร้าวอะทุกคน เออ ไม่ใช่หรอก เหมือนรากต้นไม้แหละ ดู ใช่เลย เหมือนรากต้นไม้เหล็ก อ้าตก เลือดลดก็กินโจ๊กเพื่อเพิ่มเลือด แล้วก็ผ่านเลยต่อ แต่ผมอยากใช้บัตรฝรั่งตอนที่ผมยอมแพ้ แค่นั้นแหละ แต่ถ้าผมอยากใช้น้ำตอนที่ผมอยากกระโดดสูง ใช่เรามีมันฝรั่งแค่2อัน งั้นพวกเราจะต้องใช้อย่างมีประโยชน์ ด่านต่อไป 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 โอ้ เป็นระดับปานกลางขนาดนี้ พอด่านนี้ไปดูปุ๊บ เป็นระดับปานกลาง ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ ไม่งั้น ยังไม่ต้อง skip ยังไม่ต้อง skip ใกล้ถึงแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงกี่นาทีก็ถึงแล้วดู เห็นปะถึงละ checkpoint ต่อไป ง่ายตามปกติ เริ่มเลย โอเค พอเริ่มขึ้นมาแล้ว รู้สึกมันจะง่ายอยู่นะ พอสมควรที่เราเล่นได้แหละ checkpoint โอเคด่านต่อไป เป็นระดับปานกลาง อย่าบอกนะว่าด่านตรงนี้มันต้องใช้อะไรอ่ะ เออ เฮ้ยด่านตรงนี้ไม่ต้องใช้ที่กระโดดสูง วันละเราจะไม่เสียเปล่าแกนะ ไป โดด เออ ผ่าน แล้วเราก็ได้พลังไปเรื่อยๆ เย่ เย่ เอ้ย เอ้ย เกือบตก เกือบตกล่อง เมื่อกี้เกือบตกล่องใช่ไหมล่ะ เออ ผ่านได้ดีมาก และผ่านได้เร็วด้วย ประหยัดเวลามาก เฮ้ย ด่านนี้เป็นระดับปานกลาง เกือบจะยากแล้ว อันนี้เป็นระดับปานกลางอยู่ แต่เกือบยาก โอเค ด่านนี้ก็คงยังง่ายอยู่ตามปกติ เฮ้ย อันนี้ปานกลางสิ เดี๋ยวบ้าปานกลางของจริง ฮึบ อ้าย รอบที่สอง ฮึบ รอบที่สาม ฮึบ อ้อ รอบที่สี่ ฮึบ โอ้ย อื้อ อ้าย อ้อ ไม่ดึง รอบที่ห้า ควรทำไงดี ผมควรไม่ยอมแพ้นะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีให้โดด แล้วเราก็ นี่ โดด โดด โอเค มันไม่ได้ ผมอยาก skip ไปตรงนู้นเลย เปิดประตูมันง่ายๆใช่ไหม งั้น ผม skip ไปตรงนู้นเลยแล้วกันนะ มีเวลา 15 วิเท่านั้นที่เราสามารถลอยได้ นั่นก็คือพวกเราจะตก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 สเวตอะไรก็หายอะ อินเดอ โอไฮโอของจริงครับ โอไฮโอของจริง shop มีอะไรให้ซื้ออีก mini point หมดเลยเหรอ mini point หมดเลยเหรอ เฮ้ย เราดูโฆษณาได้ มันเงินไม่พอค่ะ เขาให้ของเรามันน้อยจังเลย ไม่สงสารคนเล่น เฮ้ย เอ้ย คนฉลาดเขาต้องแบบนี้ ผมก็ไม่รู้ เอ้ย เราเสียมันฝรั่งไปแล้ว What ผมจะเลิกไงดีระหว่างดูโฆษณาแล้วไม่เสียมันฝรั่ง เพราะว่ามันฝรั่งเป็นสิ่งที่แบบสามารถทำให้เราลอยได้ มันมาจากน้องฮิชน่ายักษ์ มันมีเนื้อด้วยนะ จะผ่านไปได้ไหมยอ อ้าย โอ้ยเยอะ อย่าเอียงสิไฟ จะเอียงทำไม เขาไม่ได้สั่งให้เราเอียงแล้วก็ห้ามเอียง บางครั้งอาจจะมีบางอย่างที่เรามันผ่านไม่ได้ ฮึบ เอ้ยอย่าถามผมนะว่าผ่านนี่ ก็รู้แล้วไง เราต้องเหยียบบนรูแล้วก็กระโดดไปเอ๊ะ เฮ้ยผ่านไปสักทีนานประตู ต้องทำอะไรเนี่ย ต่อแบบนี้ต้องทำอะไรเอ๊ะประตูมันดันเรา เฮ้ยเอ้ยอย่าถามผมนะว่าขึ้นประตูได้ไงอย่าถามผมนะว่าขึ้นประตูได้ไงเข้าไปด้านไหนใช่ไหมแล้วก็ ซิกแซก อ่าฮะ ยังขึ้นไม่ถึง เอ้ยมันขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นไม่ถึงอยู่ดี เอ๊ะเราต้องกระโดดขึ้นทางขวาตรงนี้เรากระโดดขึ้นเลย โอ้โห Mini World แบบโอไฮโอชัดๆ Mini World แบบโอไฮโอชัดๆเลย What Mini World แบบโอไฮโอของจริง กระโดดเอ้ยกระโดดเอ้ย รอบที่หนึ่งกระโดด
อยู่ด่านที่เท่าไหร่เล่นด้วย
รอบที่สองเอ้
อยู่ด่านที่เท่าไหร่
ย รอบที่สามโอ้ยรอบที่สี่เฮ้ย รอบที่ห้า ประตูมันดันเรา
พี่นอยอยู่ด่านที่เท่าไหร่บอกหน่อย
รอบที่ 6รอบที่7รอบที่8เฮ้ยได้จริง ของโอไฮโอชัดๆเลย มันเป็นโอไฮโอ ชัดๆโอเคโอไฮโอของจริง ไม่อยากเริ่มใหม่เลยเพื่อน ทำไมเพื่อนเขาเล่นอะไรไม่เป็นเลย เฮ้ยใกล้ อย่าไปหาทำในชีวิตรอดนะการที่เราจะขึ้นประตูได้เรามันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ คนสร้างแบบสร้างอะไรที่มันนานมาก เอ้ย ประตูมันดันเราไปด้านหลัง นี่เราต้องทำแบบนี้ นี่นี่ นี่ ไปไปโอเคประตูมันเปิด มันเปิดเองได้ไง ไป น่ะประตูอีกอันหนึ่งมันก็เปิด ไปปิดมันเปิดได้ไงอะ What ประตูมันก็ปิดได้ปกติ โอเค เพื่อนแกขึ้นไปอีกก็ได้นะ เอ้ย มันยากมากอ๋อด่านนี้เป็นด่านระดับยากทุกคนยังยากอยู่ ด่านนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงโอ้ อ๋อ โอเค รู้เลย เอ้ย จบ มันนานมากเลย ไอ้เจ้ากระดาษวาร์ป แกเป็นฉันหลงเชื่อแกมันเป็นไปไม่ได้หรอก แกนี่แหละตัวดีสุด โอ้ยกระดาษวาร์ปนี่มันไม่รู้เลยว่าเราจะทำ กระโดดอ้าเอ้ยแล้วให้มันดันไปด้านหลังแล้วก็กระโดด ใช่ไหม ปุ่มเล็ดยังไม่ต้องใช้เด้อ ประเด็นคือเราเล่นเป็นทีละขั้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ไหมแล้วมันก็ แบบเนี้ย คือด่านที่เราเล่นอยู่เนี่ย มันยากมากๆอย่างกับผมแบบ อะไรกันครับเนี่ยเกมโอไฮโอชัดๆใครโอไฮโอไหมทุกคนแล้วนี่ เดี๋ยวปะปิดประตูแล้วประตูมันก็เปิดเองโอไฮโอจริงๆ ของจริงครับอย่าไปหาทำในชีวิตรอดนะ อย่าไปหาทำในชีวิตรอดนะ นี่คนสร้างแบบสร้างอะไรอันนี้ เด็กโดดกระโดดกระโดด กระโดด checkpoint อย่าไปหาทำนะด่านสองด่านที่ผ่านมาอย่าไปหาทำนะ ใช่ด่านนั้นน่ะที่เราเล่นอยู่เมื่อกี้ไอ้ด่านประตูตรงที่มันเปิดเปิดเปิดปิดปิดเองอะแล้วเราเปิดใช่ไหมแล้วมันก็ปิดเอง โอไฮโอชัดๆเลย โอเคเราไม่เคยใช้ไก่ที่อยู่บนมือเราเลย ด่านไหนที่เราควรจะใช้ไก่กันนะ ไม่น่าใช่ด่านนี้แต่มันต้องควรใช้ดูบ้างคิดว่าด่านนี้เราจะรอดได้ไหม เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยของจริง เรากดชิปค้างไว้ใช่ไหมแล้ว ผมขอเปลี่ยนไอเสียงก็ขอไปด้วย โอเค โอเคต่อไปเราก็ต้องผ่านมาทางนี้ใช่ไหมกระโดดเอ้ยน้ำ กระโดดนะ มันเล่นด่านอะไรเพื่อนแกมันเล่นด่านอะไรอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทุกคนจำคลิปนั้นได้ไหมที่เราเล่นเป็นสไปเดอร์แมนเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม เล่นเป็นสไปเดอร์แมนอะหัวเต็มเลยอะ เอาน้ำเนี่ยมาเล่นสไปเดอร์แมน เนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นเรื่องอะไรที่แบบ โคตรจะ อยากบอกอะไรก่อนนะ ว่าอันนี้มันมีกี่ชั้นหนึ่งสอง ฮะ ชั้นแรก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ชั้นเลยเหรอครับ นี่คนสร้าง map อาจจะเกลียดก็ได้ คนสร้าง map อาจจะเป็นคนจีนแหละนะ โอเคผ่านได้แล้ว ต่อไปเราก็ต้องมาผ่านตรงนี้ โอเคการผ่านตรงนี้มันยากมากเลย อู้ ผมบอกเลยนะว่าด่านหลังๆเริ่มกลายเป็นยากง่ายยากง่ายแต่อันนี้ เขาบอกไว้ก่อนนะว่าก็ระดับ ปานยาก ปานกลางแต่เกือบจะยากแต่ก็ยังไม่ยากสักทีเรากดชิปค้างไว้ไงเลยชีวิตเรายากขึ้น ดังนั้นเราอย่าไปกดชิปในด่านนี้เลย ที่ด่านต่อไปก็เล่นง่ายนะ อันนี้เหมือนดินน้ำมันที่มันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมใช่ไหมใช่ก่อนแก่มันจะกลายเป็นดินน้ำมัน แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เหมือนเพื่อนเลยทุกด่านอะ ทุกด่านที่ผมเห็นอะบางด่านอะ มันอันนี้มันไม่เหมือนเพื่อนอะ โห เป็นอะไรที่แบบ จะเรียกอะไรได้ดิ ทุกคนดูบนแมปทุกคนจะสังเกตให้ว่ามันมีไม้อยู่บนแมป งั้นเราอย่าไปยุ่งมันเลยดีกว่า แต่โอ๊ย มันจะผ่านได้อย่างไร เราก็ไม่รู้ว่าจะผ่าน อีกละ ทำไมบล็อกนี้มันไม่เหมือนเพื่อนอีกแล้วเหรอ ทุกด่านที่ผมเห็นอะ ไอ้บล็อกตรง เนี่ยมันไม่เหมือนเพื่อนเลยอะ โดยเฉพาะด่านสี่เหลี่ยมอะ ไอ้ด่านที่มันอยู่ด้านล่างตรงนี้อะ ตอนก่อนชนะมันชอบมีอย่างเงี้ยอย่างเช่นด่านตรงสักประมาณตรง นั้น เฮ้ย โดดโดดโดดออโรโดดโดดโดดออโรโดดโดดโดดออโรโดดโดดโดด I am the sweetest I อยาก ด่านนี้ระดับปานกลางนะเป็นปานกลาง ทำไมเราไม่ตาย เราเกินสกอร์ ลูกมัน เรากดกระโดด เรากินไก่ แล้วก็วิ่งออกไป300 เมตรเลยนี่วิ่งเร็วไหมโอเค การวิ่งเร็วไม่ใช่การที่เราจะผ่านได้ง่ายๆ เพราะว่าบางครั้งการวิ่งเร็วอาจจะเป็นสิ่งที่เรา ผ่านได้ยากโดยเฉพาะรอยเท้าเราเนี่ย มันดูแบบ อย่างนี่แหละ เนี่ยเราตกทุกทีเลยเราจะทำไงปึ๊บ แชบปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอ้ยทำยังไง ไงจะได้ผ่านได้ ไงทำยังไง ทำยังไงทำยังไงทำอย่างไรทำอย่างไร โอเคผ่านสักที ต้องร้องเพลงนี้ทุกที เป็นอะไรที่แบบเลือดเราดูเลือดเราดิเลือดเหลือ79ใช่ไหมแต่เมื่อกี้เลือดเราเป็น31โอ้ ยากสุดๆไปเลย ก็ยังว่าง่ายอยู่นะ พอเขาบอกกันนะ ด่านต่อไปมันเป็นด่านอะไรเนี่ย นี่มันด่านต้นไม้กับหัว ปกติต้นไม้จะชี้ขึ้นตรงนี้แบบนี้แต่นี่มันกลับหัวลงแบบนี้
ด่านโอไฮโอ
มันไม่ใช่โอไฮโอสักหน่อย ก็ปกตินี่
แต่ถ้าเป็นต้นไม้กับหัวจริงๆอ่ะโอไฮโอเลยใช่ไหม
แต่นี่มันไม่กลับหัว
แต่ถ้ามันเป็นต้นไม้จริงแล้วมันกลับหัวโอไฮโอใช่ไหม
โอไฮโอชัดๆ ถ้าใครเล่นแบบกับหัวมันจะไปกลายเป็นโอไฮโอ เป็นไปได้นะที่เราจะสามารถทำลายโอไฮ ว้าว เป็นอะไรที่กระโดดสูงได้ด้วยนะ กระโดดเอ้ย ตายไป ไอ้รั้วเนี่ยแหละทำให้เรามันจะยากขึ้นแต่นี้ก็เป็นระดับปานกลางที่กำลังเกิดจะยากแต่ก็ใกล้จะยากแต่ก็ยังไม่ยากเท่าไหร่ สำหรับผมเนี่ยก็ว่าได้ยากเลยนะ แล้วอยู่ๆอ้าวขึ้นมาได้ไงอย่าถามผมนะว่าขึ้นได้ไง ดี เป็นด่านต้นไม้กับหัว ที่เล่นจะยาก เหลืออีก2ต้นเองไอ โอ้ย ฉันเกลียดไอ้นี่ ยัดใส่กระเป๋าเลย เฮ้ยอะไรเดี๋ยวครับ อ๋อ วิ่งเร็วได้ด้วยสงสัยจะเป็นเพราะว่าพวกเขาวิ่งเร็วนะ1 2ไปทางเดิมกระโดดไปด้านหน้าอย่างรวดเร็ว300ฟุต เมื่อกี้เรากดกระโดดว้าใช่ไหมเรา นี่เราเหลือแค่มือเปล่านะทีเนี้ย ท่านดู มันเป็นเกมเหมือนเกมโอไฮโอเลย แต่มันคนละเกม บอกขอบอกไว้ก่อนนะเกมนี้มันงู ใช่เกมนี้น่ากลัวเกมนี้น่าเกลียดจริงๆ อุ้ยตายเกมนี้น่าเกลียดมากเลย แล้วเขาจะมาสร้างอะไรแบบนี้ได้ ดูยาวไหมทุกคน ผมขอนับนะ1 สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นปะ เจ็ด แปด เก้า 10 10 11 ก่อน 10 11ประเด็นคือมันมีกี่บล็อกเสีย 11 12 13โห โอเค 15,000 ผมขอ แบบอะไรกันครับเนี่ย เอิม การเสียเวลาแบบนี้มันเยอะมาก แต่แบบเนี้ยผมไม่ควรจะทำอะไรแล้ว เนื่องจากการถือกระดาษ ไม่นับแล้ว ไม่นับแล้ว ไปละ
ชนะหรือยัง
จบคลิป